โอเคนะครับ ก็สวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเองในช่อง ARMSUI อยากดังนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Fighting Legend นะครับ วันนี้เราก็จะมาสรุปอัปเดตสามมาคร่าวๆให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ มีอะไรที่แบบดีๆนะครับ เข้ามาบ้างนะครับ มี <laughs> เออผมก็จะบอกนะครับ ว่ามีอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะแต่อัปเดตนี้ก็น่าจะเป็นอัปเดตใหญ่อยู่นะใหญ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าผมก็โอเคนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคนะครับมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีโค้ดใหม่เลยนะครับ ก็คือ ยู พี ดี สาม นะครับ แล้วก็ หก เค นะครับ โค้ด หก เค เนาะ เขียนว่า หก แล้วก็ K ข้างหลังนะครับ แล้วก็มีโลกใหม่นะครับ New Frozen World นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับ New Frozen World เนาะ แล้วก็สัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ สองตัวนะ ไข่ใหม่นั่นแหละ แต่ว่าสัตว์เลี้ยงนะครับ เพิ่มเข้ามาอีก สิบสี่ ตัวนะครับ แล้วก็มี New Exclusive Pet นะครับ กับ New สอง Hill Pet นะครับ ก็คืออยู่ในไข่สองใบอะเนาะ หนึ่งละตัว แล้วที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือเพิ่ม trade เข้ามานะครับ เออ trade นะ แล้วก็มีแบบ new index เอ่อ reward free นะครับ free pet ก็คือมีแบบ reward นะครับ ก็คือเราสะสมเพชรได้ประมาณกี่ตัวกี่ตัวนะครับ ก็จะใส่เพชรเพิ่มได้อีกหนึ่งตัวหรือสองตัวนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ผมก็ไปเล่นมาแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ แล้วก็มี new chain นะครับ ก็คืออะไรนะ เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ ไอที่มันเป็นดัมเบลนะครับ อยู่ข้างล่างนะเนาะ เป็นแบบเทใหม่นะครับ เป็นแบบตัวช่วยนะครับ เออ แล้วก็มี double jump run and jump นะครับ faster นะครับ แล้วก็มี X Explorer หรือเปล่า Explorer หรือ The Map Battle อะไรสักอย่างนะครับ ช่างมันเถอะนะก็คือกระโดดนะครับสามทีนะ แล้วก็มี New Frozen Boss นะครับ ก็คือมีเพิ่มบอสใหม่เข้ามานะครับห้าตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็ Free Gift Reward Buff นะครับ ก็คือเนี่ยนะครับแต่อันนี้เนาะ ก็จะ buff ขึ้นมานะครับ ก็คือ Reward เนี่ยเห็นปะมันจะได้เยอะขึ้นนะครับใน Reward สำหรับคนที่แบบเวลเยอะๆนะครับ แต่สำหรับผมแม่งไม่ค่อยจำเป็นนะครับจำเป็นแค่น้ำยานะครับ โอเค แล้วก็มีอะไร ก็ขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ถ้ามันฟึบฟึบฟึบนะ พอดีผมไม่สบายนะครับ เอออากาศหนาวนะครับ ลืมแบบใส่เสื้อกันหนาวด้วยนะ อ่ะ แล้วก็มี New Free Spin นะครับ เอ่อ Every นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งจุดสามสาม หนึ่งนาทีครึ่งนะครับ มันคือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ แอดมินเขาน่าจะ คนผู้พัฒนาเกมเขาน่าจะเขียนผิดนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็ coming soon นะครับ ก็น่าจะอัปเดตหน้านะครับ แล้วก็มี new machine นะครับ ก็คืออัปเดตหน้าน่าจะมีจากตอนนี้มันได้แค่คริสตัลได้ไหมอ่ะอัปเดตหน้าอาจจะแบบอัปได้อีกนะครับ แต่คริสตัลอาจจะเพิ่มไปอีกเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ index เนาะ ตรงที่มันเป็นรูปหนังสือนะครับ ข้างๆเนาะ เข้าไปเลย reward ก็จะอยู่ใต้นี้เลยนะครับ นี่เห็นปะสัตว์เลี้ยงตันตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบสองตัวนะ ผมมีแค่หกสิบสี่เนาะ โอเคนะครับสำหรับมีสัตว์เลี้ยงครบสิบตัวนะครับ ก็จะได้น้ำยาห้าอันนะครับ แล้วเมื่อมีสัตว์เลี้ยงครบยี่สิบห้าตัวนะครับ ก็จะใส่ไอ้กระเป๋านะครับได้อีกยี่สิบห้าตัวเนาะแล้วพอมีครบห้าสิบตัวนะครับ สามารถใส่เพชรได้อีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ แล้วก็เมื่อมีหกสิบตัวนะครับ สามารถเพิ่มกระเป๋าได้อีกห้าสิบช่องนะครับ เมื่อมีแปดสิบตัวนะครับ สามารถได้น้ำยานะครับ Super Lucky Boost นะ ห้าอันนะครับ แล้วก็เมื่อมีสัตว์เลี้ยงครบหนึ่งร้อยตัวนะครับ ก็คือแบบสะสมให้ได้ร้อยตัวนะครับ ก็สามารถใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มอีกสองตัวนะครับ จากสามเป็นห้าเนาะสำหรับใครที่ไม่ได้เติมนะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับอันนี้เนาะ แล้วต่อไปนะครับ ก็ระบบเทรดนะครับ ประมาณนี้นะ ระบบเทรดเออ สามารถปิดได้นะครับ กดไปที่ตั้งค่านะสำหรับใครที่แบบรำคาญนะกดไปที่ตั้งค่าเทรดนะครับ จะเลือกเป็น all หรือไม่เลือกใครนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นเพื่อนก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วต่อไปนะครับ ก็ map ใหม่นะเดี๋ยวผมพาไปอ๋อแล้วไอ้ตรงที่ free spin ก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่เกิดมาแล้วก็เจอเลยเนาะ กดนี่นะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ คือได้หนึ่งทีเนาะ ประมาณนี้นะครับ อืมได้ lucky มานะครับ แล้วก็รออีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เห็นไหมทุกคน คือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ <laughs> เจ้าของ map ไปเขียนผิดนะครับ แล้วก็ ผมพาไปดูโลกสามนะครับ ว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาบ้างเนาะ โลกหนึ่งก็ยังไม่มีอะไรนะประมาณนี้ โลกสามนะ Frozen Tower นะครับ Frozen Town นะครับ มานะครับ หน้าตา map ก็จะประมาณนี้นะครับ มีอัปเดตอะไรมาบ้างก็ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นตู้อัปเดตหน้านะครับ อัปเดตหน้าก็จะมีตู้ Machine ใหม่นะครับ ก็คืออัพ อัพเวลสัตว์เลี้ยงเพิ่มขึ้นอะไรนะอ่า นี่เขาฟาร์มบอสอยู่นะ โอเคนะครับสำหรับอันแรกนะครับ ก็คือดัมเบลนะประมาณนี้ อันนี้นะ อันนี้นะครับดัมเบล นี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ใช้ประมาณนี้เลย ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับใครที่ไม่เจออาจจะเก็บนานหน่อยนะครับ แต่ก็สู้ๆล่ะ แล้วก็ดาบนะครับ ต่อไป อันนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ คูณสูงสุดก็คือ เก้าจุดห้าเค นะครับ ถือว่าคูณเยอะนะครับกว่าอันเก่าเนาะ แล้วก็จะมีนี่นะครับที่ช่วยนะครับ ช่วยเสริมนะครับ ก็จะแบบนอนวิดพื้นอะไรนะครับ <laughs> นอนวิดแบบนี้นะทุกคน นี่ไม่ <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็มีบอสใหม่นะครับ นี่นะครับห้าตัว นี่นะครับ แล้วก็บอสใหม่ห้าตัวนะครับ มีประมาณนี้เลยเนาะ ใช้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเยอะนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังค่ายตัวนี้ไม่ได้เลยนะ เรามาที่ไข่ดีกว่า ไข่ก็จะประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกมานะครับ เริ่มที่ เท่าไหร่วะผมจำไม่ได้ละ สอง บี หรือเปล่า หนึ่ง บี แล้วมั้ง เออ เริ่มแรกมา หนึ่ง บี นะครับ หนึ่ง บี หรือ สอง บี นี่แหละ จำไม่ได้แล้ว นี่นะครับ ก็มีประมาณนี้นะ ตอนนี้ได้มานี้นะครับ ยังไม่ได้ mythic นะครับ อืม แล้วก็มีใบอันนี้นะครับ สองจุดห้า ล้านนะ เออ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีอัปเดตอะไรนะครับ เดี๋ยวผมคิดก่อนว่ามีอะไรเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แล้วก็มีไข่ใหม่นะครับ ก็คือ Exclusive เนาะ ประมาณนี้นะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะได้แจกฟรีนะครับ หรืออาจจะแจกก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าคือทรงแล้วไม่น่าจะแจกนะครับ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงใหม่คูณเยอะนะครับไอตัวจิ้งจอกนะครับ แค่ตัวแรกก็คูณสามร้อยนะตัวธรรมดา เยอะกว่าตัว Legend แบบนี้อีกนะครับ เออ Legend แบบนี้ก็คูณแค่สองร้อยแปดสิบเนาะ อืม มันเยอะกว่า <laughs> แล้วก็สัตว์เลี้ยงในตู้ใหม่นะครับ ตู้สูงสุดของโลกนี้เนาะ คูณประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือ Epic นะ คูณหกร้อย Rare คูณห้าร้อย Uncommon คูณสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่แบบสงสัยอะไรก็สามารถเม้นไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ แล้วสำหรับใครที่อยากซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็มาในกลุ่มของผมได้นะครับ กลุ่มผมก็เพิ่งสร้างเนาะ กลุ่มอันนี้เนาะ แต่กลุ่มอื่นผมก็มีนะครับ ใครที่อยากซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับ เข้ามาในกลุ่มเลยนะครับ สัตว์เลี้ยงพวกนี้ขายไม่แพงเนาะ หมายหมายถึงตัวใหม่ ตัวเก่านะ ถ้าตัวใหม่ก็ไม่แน่นะครับ ราคาผมยังไม่ได้คิดนะว่าจะตั้งไว้ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ไม่น่าจะแพงนะครับ โอเคครับ ใครสนใจก็เข้ามาในกลุ่มนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเหมือนกันนะ ใครอยากให้ทำอะไรก็เม้นบอกหน่อยนะครับ อาจจะแบบทำนูไปโปรก็ได้นะครับ แต่คลิปนี้อาจจะบางทีมีเสียงรบกวนหน่อยก็ขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าอาจจะไม่มีนะ อาจจะไปคอมมานั่งทำแล้วนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า